สวัสดีครับผมเก่งมารุครับ และในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม NFT Luna Rush นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง 2 ID ซึ่ง ID แรกเนี่ยจะเป็น ID ที่เราเปิดกล่องเรท22 นะครับ แล้วก็ ID ที่ 2 ด้านขวาก็จะเป็น ID ที่เราเปิดเรทกล่อง 15 นะครับ ทั้ง 2 ID เปิดทั้งหมด 15 ตัว เราก็จะมาดูความแตกต่างกันนะครับว่าระหว่าง 2 ID นี้มันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจเล็กน้อยๆให้กันด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดู store ก่อนนะครับนี่ด้านซ้ายผมจะเปิดกล่อง 22 นะครับ ก็ rate ก็จะเป็นไปตามนี้นะ ก็คือเนี่ย common โอกาสออก common มันจะน้อยลงนะครับ โอกาสที่เราจะได้ตัว rare หรือ elite หรือตัวที่โหดมากขึ้นเนี่ย จะมีเยอะกว่าครับ ส่วนด้านขวาก็คือเป็น rate กล่อง 15 นะครับ โอกาสได้ common คือ 80% เลย rare แค่ 11 ที่เหลือน้อยมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์เนี่ย โอกาสที่เราจะได้ตัวดีก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นกล่อง 22 ฝั่งซ้ายนะครับ แต่ในความเป็นจริงมันจะเป็นในตามนั้นหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกัน คือจริงๆอะผมเปิดไปแล้วนะครับ 2 ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆจะย้อนดูก็สามารถย้อนดูได้ที่คลิปนี้นะครับผมเนี่ยมี 2 คลิปเลยนะ คลิปแรกก็จะเปิดจอซ้ายนะ ID 1 แล้วก็คลิปที่ 2 ก็เปิดจอขวานะครับ ก็เปิดจริงๆนะแต่คลิปนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูครับ ส่วนฮีโร่ที่ได้นะครับ ก็ตามนี้เลย จอแรกเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยผมบอกเลยว่า กล่อง 22 เนี่ย ได้ rare มาแค่ 4 ครับ ที่เหลือคือ common common ล้วนๆส่วนจอขวาครับ เปิดกล่อง 15 แต่ดันได้ Epic 1 Elite 1 Rare 1แค่ดูแบบนี้ภาษีด้านขวาก็ดีกว่าเห็นแล้วถูกไหมครับ คือดวงดันมาดวงดีตอนกล่อง 15 ครับผม <laughs> ดวงดีจัด ทีนี้เรามาดูด่านบอสกันดีกว่าว่ามันไปได้ถึงด่านไหนนะครับ ก็เป็นแบบคร่าวๆนะ ตอนเนี้ย refresh อีก 6 ชั่วโมงนะครับ ก็ผมจะสามารถเล่นได้อีกประมาณ 3-4 Energy นะครับ แต่ว่าขี้เกียจรอแล้วครับผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูกันตอนนี้เลยแล้วกันครับ เพราะว่ามันก็ใกล้หมดเวลาแล้ว จอซ้ายเนี่ย rare 4นะครับ แต่ไปได้แค่บอส 4 ด่านที่ 2 ครับ จริงๆก็ไปได้อีกแหละ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นอีกรอบหนึ่งอ่ะ มันก็จะน่าจะด่าน 6 ถึงด่าน 7 นะ ทีนี้ด้านขวาครับ ไอ rate กล่อง 15 ดันไปได้ไกลกว่าเห็นไหม บอส 4 ด่านที่ 7 ครับเราถ้าเกิดเราเล่นอีกรอบนึงอ่ะผมว่าก็น่าจะเคลียร์ 10 ได้เลยนะก็อาจจะไปบอส 5 เลยอะไรเงี้ยด้านขวาแบบภาษีดีกว่าแบบเห็นๆครับไปได้ไกลกว่าทุกรอบเลยนะ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาเนี่ย คุ้มค่ากับผมมากๆอ่ะทีนี้ เรามาดู Excel กันดีกว่าครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Excel นะผมเนี่ยก็รวบรวมข้อมูลไว้แล้วนะครับด้านซ้ายก็คือจอ 1 นะด้านขวาก็จอ 2 นะครับ ซึ่งให้ดูที่หัวข้อนี้นะครับเนี่ยหัวข้อคือ Rush เนี่ยก็คือจำนวนเหรียญที่ได้ในแต่ละวันนะครับตอนนี้ผมเล่นมาทั้งหมด 12 วันนะ ก็มาดูกันครับอันนี้วันแรกเห็นไหมครับความแตกต่าง ก็ต่างแล้วตั้งแต่วันแรกเลยนะครับต่างกันถึง 2.6 เหรียญเห็นไหมวันที่ 2 ก็ประมาณเกือบ 2 เหรียญคือต่างกันแบบ แทบจะ 2 เหรียญทุกวันครับเห็นไหม อันนี้ใกล้หน่อยเหรียญเดียวอันนี้ก็หู3เหรียญอย่างเงี้ยคือมันบางทีมันก็แล้วแต่โชคด้วยว่ามันติดบล็อกติดอะไรมากน้อยแค่ไหน ส่วนอันนี้ลืมเล่นครับผม <laughs> วันนี้คือลืมเล่นลืมตื่นไม่เป็นไรก็พลาดไปวันหนึ่งครับ เห็นไหมก็มีความแตกต่างกันโดยเฉลี่ยประมาณ 2-3 เหรียญนะ ส่วนล่างๆนี่เขาเพิ่งจะปรับ reward นะครับก็อาจจะใกล้กันหน่อยแต่ก็มีความต่างอยู่ประมาณ2เหรียญ โดยเฉลี่ย มาดูเฉลี่ยครับนี่จอ1เนี่ยเฉลี่ยคือ 13.558 จอ2เฉลี่ยคือ 15.616 นะแค่นี้ก็รู้แล้วมันต่างกัน2เหรียญเลยนะครับซึ่ง2เหรียญนี่ถือว่าเยอะมากนะในแต่ละวันเนี่ยทีนี้ ราคาเริ่มต้นของทั้ง2จอของผมเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ คือเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเราตีราคาที่เท่ากันน่ะแน่นอนจอ2อ่ะมันคืนทุนไวกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันไปได้ไกลกว่าเหรียญมันได้เยอะกว่าครับ แต่ในที่นี้ มาดูข้อมูลจริงๆดีกว่านะครับเพราะว่าราคาที่ผมลงทุนไปมันไม่เท่ากันจอแรกเนี่ยผมลงไปตอน83บาทต่อ1ลัชนะครับ ซึ่ง15ตัวเนี่ยก็ใช้ทั้งหมด 27,500 ครับ ตีเป็นประมาณนี้ส่วนจอ2เนี่ยผมลงทุนไปตอนราคา109บาทครับ แต่ผมเปิดเรทกล่อง15ไง ราคาในการลงทุนมันเลยน้อยกว่าครับ 24,500 โอ้โห แค่ลงทุนเนี่ย นะดูแค่บรรทัดลงทุนเนี่ย ก็มีความแตกต่างกันตั้ง 3,000 แล้วนะครับผม จอขวาถูกกว่าแถมได้เยอะกว่าแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าอันไหนคุ้มกว่านะครับผมทีนี้มาดูในบรรทัด ROI กันบ้าง ROI ผมจะแบ่งเป็น 2 อันนะครับก็คือ ROI เหรียญกับ ROI เป็นบาทนะครับมาดูเป็นเหรียญก่อน ฝั่งซ้ายเนี่ยผมจะลงทุนไปทั้งหมด330เหรียญนะซึ่งตอนเนี้ยมันได้มาทั้งหมด162ครับก็ถ้าตีเป็น ROI ก็คือเนี่ย 49.3% เองนะครับประมาณครึ่งเดียว ส่วนอันขวาเนี่ย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ อันขวา 83% แล้วนะคือใกล้จะคืนทุนที่เป็นเหรียญแล้วนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ยมันได้มาทั้งหมด187เหรียญละ แต่เราลงทุนอันเนี้ยไปแค่225เหรียญเองไง เพราะฉะนั้นตัวหารมันน้อยกว่าครับมันก็เลยใกล้คืนทุนและจอ2ของผมนะครับทีนี้มาคิดเป็นบาทนะครับบาทเนี่ยอันเนี้ย คือผมอิงตามราคาแบบ นะราคาปัจจุบันก็ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ราคาปัจจุบันนะครับ ผมจะพามาดู อีกหัวข้อหนึ่งแล้วกัน มาดูที่อันนี้ครับ ถ้าจะดู ROI บาทต้องดูอันนี้เพราะว่าผมไม่ได้แบบว่าสะสมแล้วก็เคลมทีเดียวนะ ผมแบบว่าพอถึง50ปุ๊บ ก็ถอนเลยขายเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือตีขายตีขายครบปุ๊บก็ขายเลย ราคาตอนนั้นเท่าไหร่ก็ขายเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาดูหน้านี้นะในหน้านี้เนี่ยผมก็จะเรียงตามลำดับที่ผมถอนมาได้นะเนี่ยก็จะมีเนี่ยเห็นไหม ID 2 ID 1 2 1คือมันจะสลับกันครับราคาที่เคลมก็พอๆกันแต่ว่าตอนที่ผมถอน ID 2อ่ะถ้าดูอย่างนี้นะ เนี่ย ID 2เนี่ย มันได้ราคาดีกว่า ID 1นิดนึงครับเพราะว่า ID 2เนี่ยมันถึง50เหรียญก่อนครับแล้วมันก็เคลมได้ก่อนแล้วราคาตอนนั้นมันก็แพงกว่าครับพอมาถึงช่วงในจังหวะที่ผมจะมาเคลมตอน ID 1เนี่ยราคามันก็เริ่มลงแล้วครับเนี่ย เห็นไหมลองเปรียบเทียบแค่2อันนี้เห็นไหมครับอันเนี้ยมันยังพอๆกันครับราคามันพอๆกันตอนนั้นน่าจะ100แบบ140เลยมั้ง ส่วนอันนี้ครับถ้าเปรียบเทียบกันจอ2เนี่ยตอนนั้นถอนน่าจะประมาณ120กว่าๆส่วนจอ1เนี่ยน่าจะเหลือไม่แน่ใจอาจจะเหลือ80กว่าแล้วมั้งจออันนี้นะครับแล้วก็จังหวะที่จอ2ก็ได้มาพอดีก็ประมาณ 70-80 แล้วก็มาจอ1ตอนนี้น่าจะเหลือแค่50กว่าเองนะครับผมคือตอนนี้มันเริ่มลงมาเหลือ50กว่าแล้วเห็นไหมครับว่าเงินเนี่ยมันได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูว่าเราคืนทุนหรือยังนะครับมาดูที่3หัวข้อนี้นะครับผมก็จะแยกเป็นอันนี้ ID 1อันนี้ ID 2นะครับ อันนี้ ID 1ก็คือผมลงทุนไป 27,500 ได้คืนมาแล้ว 15,118 บาทก็คือเนี่ย เอาไอ้3อันนี้แหละ เนี่ย3อันเนี้ยมาบวกกันครับ นี่เนี่ยไอ้ 6,900 บวก 4,900 บวก 3,200 นี่แหละเอามาบวกกันครับได้เท่านี้ เท่ากับว่าผมยังตามทุนอยู่อีก 12,000 ครับนี่คือจอ1ส่วนจอ2ครับลงทุนน้อยกว่าครับ 24,500 ได้คืนก็เยอะกว่าครับ 17,000 เลยได้มากกว่าจอ1ครับ ส่วนต่างก็เลยน้อยกว่าจะเห็นได้ว่าจอ2ผมเนี่ยใกล้และใกล้คืนทุนแล้วครับถ้าพอจอ2ผมคืนทุนปุ๊บก็จะได้มาโปะกับจอ1แต่ก็ ไม่รู้อนาคตครับว่าราคาเหรียญมันจะเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดว่ามันตกลงเรื่อยๆผมก็อาจจะยืดระยะเวลาไปอีกครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังทรงๆอยู่ที่50กว่าบาทอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่คิดไว้นะน่าจะประมาณ2อาทิตย์ ก็จริงๆก็ยืดแล้วนะเพราะตอนแรกที่คำนวณไว้เนี่ย น่าจะ2อาทิตย์แต่อันเนี้ยคือมันลงเรื่อยๆมันก็เลยยืดไปอีกครับ แต่ก็ตามนั้นครับผมก็ขอให้มันยังได้เรื่อยๆแล้วกันอันนี้ก็ลงทุนทั้งหมดครับรวม2 ID 52,000 ได้คืนแค่ 33,000 นะยังตามทุนอยู่ 19,000 ครับผม ROI ตอนนี้ทั้งหมดคิดเป็นแค่ 63% ครับอันนี้คือรวม2 ID นะก็ยังต้องตามทุนคืนอยู่ครับผม ก็หวังว่าเหรียญลูน่าจะ ไปได้อีกนะครับหวังว่าเกมนี้จะไปได้อีกยังเปิดไม่ถึงเดือนเลย หวังว่าจะไปได้อีกครับผมก็สรุปง่ายๆเลยนะครับจอ2ที่ผมเปิดมาเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วนะครับ ต้นทุนก็ถูกกว่าแถมได้ตัวดีกว่า ไปด่านได้ไกลกว่าก็เลยได้เหรียญเยอะกว่าครับขายออกมาก็ได้กำไรมากกว่ากำไรหมายถึงว่าถ้าเทียบกับจอ1นะ แต่ว่าก็ยังตามทุนอยู่นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้แนะนำให้มาลงทุนกันนะครับถ้าใครอยากจะมาลงทุนก็ศึกษาด้วยตนเองดีๆนะครับอันนี้ผมก็เอาข้อมูลจริงๆที่ผมเล่นมาทั้งหมด12วันนะครับเกือบ2อาทิตย์และเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม